คนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเอ็นไหล่เนาะ ไหล่อักเสบ หรือว่ามีการบวมของเส้นเอ็นหรือว่าเส้นเอ็น biceps ที่มีการอักเสบนะครับนะไอเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยก็คือบางทีเราตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าปลอกหุ้มเอ็นอักเสบแล้วมีน้ำอยู่ในปลอกหุ้มเส้นเอ็นเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติตัวที่สำคัญเลยนะอันที่หนึ่งก็คือห้ามไปนอนตะแคงทับไหล่ข้างนี้ข้างที่เจ็บเพราะฉะนั้นเวลานอนเนี่ยเวลาเรานอนให้นอนหงายดีกว่า นอนหงายแล้วก็หาหมอนมันหนุนไว้ เพราะว่าสาเหตุที่บางครั้งเนี่ยคนไข้เนี่ยจะมีอาการปวดไหล่ตอนกลางคืนเนี่ยสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือพอเรานอนใช่ไหม กลางวันเนี่ยแขนเราห้อยอยู่แบบนี้น้ำหนักตัวห้อยแขนไหล่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแคปซูลมันก็ดี แต่พอนอนคืนนอนแขนเราห้อยลงมาแคปซูลด้านหน้ามันโดนตึงดึงมันเลยจะปวดกลางคืนและที่สองคือบางทีเลือดมันคั่งไอมัน congestion มันอันคั่งอยู่ด้านหลังนี้ แล้วก็มันอักเสบมันเลยทำให้ปวดกลางคืนที่อันที่สามคือบางทีฮอร์โมนในการระงับปวดในร่างกายมันลดลง ก็เลยทำให้มีอาการปวดเหมือนกับปวดตอนกลางคืนได้งั้นเวลานอนนอนหงายเนี่ยหาหมอนมา support ตรงใต้ศอกตรงนี้ ให้มันอยู่ในระดับเดียวกับร่างกายบางทีนอนแขนมันตกเนี่ยก็ให้มันอยู่ระดับเดียวกับร่างกายตรงนี้ มันจะไม่ปวดตอนกลางคืน ห้ามนอนตะแคงครับ แล้วก็ใช้หมอนไอ้หนุนตรงไอ้บริเวณของข้อศอก ห้ามบีบห้ามนวดโดยเด็ดขาด เพราะว่าการบีบการนวดเนี่ยจะทำให้มันช้ำมากขึ้น เพราะเมื่อกี้เราดูแล้วมันมีการอักเสบ และยิ่งถ้าเกิดไปบีบเนี่ยมันก็กระตุ้นการอักเสบให้มากขึ้น อันที่สามเมื่อกี้เราดูแล้วมันมีการอักเสบ มันมีในเอ็นมันอักเสบที่เห็นเป็นน้ำสีดำๆระยะที่มีอักเสบเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือให้ประคบเย็น เพื่อลดการเลือดที่จะไปเลี้ยงตรงนั้น ถ้าเราประคบร้อนมันจะยิ่งเลือดไปเลี้ยงเยอะยิ่งปวดเยอะ
ก่อนหน้านี้ประคบมาตั้งหลายเดือนค่ะ
แต่มันแล้วแต่ระยะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันบางคนถ้าเกิดเป็นไหล่ติดเนี่ยไหล่ติดถ้าเกิดไม่มีการอักเสบไม่มีปวดแต่ไหล่ติดอย่างเดียวนี่คือประคบ ร้อนก่อนทำกายภาพบำบัดเพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืด มันแล้วแต่ระยะด้วยนะ เนาะแล้วก็
ประคบประคบเย็นกี่ครั้งต่อวัน
ส่วนใหญ่เนี่ยประคบครั้งหนึ่งประมาณ 20 นาทีนะก็คือใช้เจลเย็นเข้าช่อง freeze แล้วก็เอามาห่อผ้าแล้วหลังจากนั้นเวลาประคบเนี่ยหลักการประคบข้อ 1 ก็คือ 1 อัน 2 อัน แล้วก็ใต้รักแร้อีกอันหนึ่งคือประคบให้หลักการเวลาประคบข้อเนี่ยก็คือเราต้องประคบให้รอบข้อ บางทีมาแปะข้างบนอย่างเดียวมันไม่พอ ความเย็นมันจะไม่เข้า ความเย็นมันก็เข้าเฉพาะผิวข้างบนไง แต่ว่าข้อนี่มันคือรอบใช่ไหมนี่เวลาเราใช้มันก็ต้องให้มีอยู่รอบข้อ นะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือพฤติกรรมนะเวลาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยพยายามทำท่านี้โอเค แต่ถ้าเกิดกางไหล่แล้วก็ทำแบบนี้ไม่โอเค หรือว่ายกสูงทำแบบนี้ไม่โอเค หรือถ้าอีกท่าหนึ่งที่ทำให้คนไข้ปวดไหล่เยอะๆเนี่ยนั่งรถเอื้อมมือไปเบาะหลังแบบนี้แล้วก็ไปยกของ อันนี้ก็จะเจ็บเยอะก็ต้องระวังส่วนใหญ่ที่มีปัญหาแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยพอการรักษาเนี่ยนอกจากการฉีดยาทานยาลดอักเสบลดปวดแล้วเนี่ยพฤติกรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อ1ป้องกันไม่ให้เกิดการเกิดซ้ำนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อไม่ให้มันแย่ลงกว่าเดิมนะถ้าเวลาปวดไหล่ที่นานกว่าจะหายใช้เวลา
อืม